เรื่องวันเกิดบ้างเห็นผ่านวันเกิดไปคะเห็นลิเดียเขาทำเค้กเป็นรูปเวทีมวยให้ด้วยเป็นยังไงบ้างเซอร์ไพรส์
ก็ <laughs> ดีใจครับเพราะว่าเป็นเค้กที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่เคยได้รับแบบนี้มาแล้วก็เป็นแนวเราเลยแหละ แล้วก็มีชื่อค่ายมีอะไรอยู่บนนั้นก็ happy มากๆเลยเป็นเซอร์ไพรส์ที่สุดยอดฮะวันนี้
นอกจากเค้กแล้วเขายังมีแบบว่าเซอร์ไพรส์อย่างอื่นอีกหรือเปล่าเอ่ย
อย่างอื่นเหรออย่างอื่นไม่มีนะไม่มีนะวันนั้นไม่
มีของอะไรให้
เราได้มีของขวัญอะไรเขาเป็นพิเศษไหมครับพี่แมทธิว
ของ ไม่มีฮะไม่มีไม่มี
แต่สำหรับตัวเราอยากได้ไหมครับ
ตอนอยากไม่อยากได้แล้วครับเพราะว่าของขวัญเยอะอยู่แล้ววันนั้น
เขาทำอะไรเซอร์ไพรส์เป็นพิเศษในวันนั้นด้วยหรือเปล่าแบบหรือว่าบอกรักเป็นพิเศษหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้
โอ้ยจะดีเหรอครับอย่างนั้น <laughs> ก็
หรือว่าบอกกันทุกวันอยู่แล้วเนาะ
มันก็ประมาณนั้นนะฮะแต่จริงๆแล้วคือวันเกิดมันไม่ได้มีเวลาจะอยู่กันสองคนจริงๆแล้วจัดงานเพราะว่าอยากจะเจอเพื่อนๆคนอื่นๆงานวันเกิดผมมันจะเป็นเหมือน รวมเพื่อนๆที่ไม่ค่อยได้เจอกันในแต่ละปี
แล้วที่เดินหน้าไหนนิดนึงคะ
ปีละครั้งอะไรประมาณนี้ก็จะเจอเพื่อนเก่าแก่เพื่อนจากตรงนู้นตรงนี้ก็วันปีนี้ก็มากันก็ประมาณ100 กว่าคนนะฮะมากันเยอะ
ทางพี่ลิเดียเป็นคนแบบว่าตั้งโปรแกรมแบบว่าทำให้เลยคนเดียวเลยใช่ไหมครับ
ไม่อะผมทำเองเลย
อ๋อ
<laughs> ผมทำเองเลย
เป็นยังไงคะบรรยากาศวันนั้นสนุกสนานแค่ไหนเอ่ย
โหมันมากฮะบอกเลยว่า <laughs> สนุกจริงๆก็ เมื่อไหร่ที่ได้รวมอยู่กับพวกญาติๆเพื่อนๆแล้วก็แฟนเราก็คือยังไงเป็นวันที่ดีอยู่แล้ว happy ก็มากันเยอะก็สนุกสนานกันไปฮะ
สำหรับตัวพี่แมทธิวมีของขวัญอะไรให้กับตัวเองบ้างไหมครับ
อ่า
ของขวัญให้กับตัวเองเหรอครับ ไม่มีครับไม่มีฮะไม่มีเลย
นึกว่าแบบเป็นแผนแต่งงานอะไรยังไม่มีใช่ไหม
วันนั้นไม่มีฮะวันนั้นไม่มี
ตอนนี้กี่ปีแล้วครับกับพี่ลิเดีย
ที่คบกันมาเหรอ7 ปีกว่าแล้วนะ7 ปีกว่าแล้ว
ประคองรักกันยังไงให้นานขนาดนี้แล้วที่สำคัญกลายเป็นเจ็ดคือเลขอาถรรพ์ด้วย
เด็กๆเลย ว้าว
เขาบอกกันว่าเจ็ดมีเลขอาถรรพ์ด้วยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ไม่ได้รู้สึกอะไรครับเพราะว่าเลขอาถรรพ์มันมีเยอะแยะ แล้วแต่เราจะคิดนะ อาถรรพ์มันสามารถ ถ้าเกิดแบบคิดเครียดนะก็โอ้โหเดี๋ยวมีอาถรรพ์มิวสิกวิดีโอซึ่งก็เล่นด้วยกันมาสองเรื่องแล้ว MV เดี๋ยวก็มี music ละครไออาถรรพ์ละครอาถรรพ์อะไรก็แล้วแต่เลขนู้นเลขนี้เราคบกันแบบว่า ก็เป็นสไตล์ของเราเป็นไงเป็นอย่างนั้นแล้วก็
ครับ
คิดว่าเป็นสองคนที่เข้ากันได้ดีคุยกันรู้เรื่องฮะ ถึงเดียเขาจะเด็กกว่าผมพอสมควรก็มันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ ก็ยัง happy ถึงทุกวันนี้เลยบอกตรง
แล้วที่ถามนิดนึงเหมือนกับว่าในเว็บไซต์อะมีคนแบบไปจับผิดเราว่าเอ้ยเนี่ยในอินสตาแกรมเรากับลีเดียชอบไปปาร์ตี้กันบ่อยๆแล้วเขาตั้งฉายาแซวๆเราว่าเป็นคู่รักนักปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยเราคิดยังไงบ้างเลย
จริงเหรอ
เออ
ปาร์ตี้บ่อยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันปาร์ตี้บ่อยไม่ค่อยนะส่วนผมมาไปแต่เดียเขาไม่ชอบนะส่วนมากเขาจะอยู่กับเพื่อนๆเดียเขาส่วนมากเป็นเพื่อนฝรั่งเวลาเขาไปเขาก็มานั่งกินกัน นั่งกินข้าวจิบไวน์อะไรก็แล้วแต่เรียกว่าปาร์ตี้หรือเปล่าแล้วแต่มุมมองนะฮะแต่ผมเชื่อว่า คนอื่นที่ปาร์ตี้เยอะกว่าพวกผมมันมีเยอะแน่นอนเพียงแต่เราอาจจะไม่ได้ปิดบังเราอาจจะแค่แบบว่าอยู่กับเพื่อนเมื่อไหร่ก็ขึ้น IG ไปโดยที่เราไม่ต้องห่วงว่าใครจะไปคิดอะไรมากมาย
ไม่ซีเรียสเนาะ
ไม่ซีเรียสครับ
ไปทีไหม
ผม ไม่ถี่ครับช่วงนี้
โดนจับตามองแบบนี้คู่เราจะแบบว่าจะ soft แบบการเที่ยวกลางคืนให้มันน้อยลงไหมครับ
ถี่ไม่ได้หรอกครับ อ๋อไม่เอาจริงๆก็ไม่ได้เที่ยวกลางคืนบ่อยนะเพราะว่าถ้าเกิดจะต้องถ่ายละครหรือทำงานอีกวันนึงก็ไม่ไหวเหมือนกันอายุก็ไม่น้อยแล้ว
เออ
คงจะตายก็ ส่วนตัวผมชอบอยู่กับเพื่อนชอบไปกับเดียไปกับเพื่อนไปอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้น มันก็ไม่ได้เป็นการปาร์ตี้เป็นการนั่งคุยกันซะมากกว่า
อืมก็เหมือนไปเจอเพื่อนแล้วก็คุยกัน
ใช่ฮะใช่ถ้าจะปาร์ตี้ก็คือวันเกิดผมอันนั้นเรียกปาร์ตี้จริงๆอันนั้นหนักเลยครับบอกได้เลย